โอ้ยทางคือยางยากแท้ โอ้เป็นยังดอกครับ ฟอร์ดพร้อมลุยทุกเส้นทางแล้วลูกค้าแล้วครับพร้อมลุยไปนำกันหรือยัง สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเอสซีลังนะครับผมกับ Ford อุบล PIJITPHET ออโตโมบิลนะครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอรถ Ford Ranger นะครับ XL Plus Sport สีขาวนะครับในราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมว่ามื้อนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของอรถที่ส่งมอบให้ลูกค้านะครับผมว่าแต่งยังให้ลูกค้าแน่นะครับผมเชิญทางนี้เลยครับอันดับแรกเลยครับผมกระจังหน้าข้างหมูนะครับผมเป็นช่องรับรับลมที่ใหญ่นะครับผมเป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ของเฮานะครับมีสัญลักษณ์ Ranger ข้างหน้านะครับพร้อมด้วยโลโก้ Ford นะครับตัวนี้ก็จะมีขอบป้ายด้านหน้านะครับมีโลโก้ของแบรนด์ PIJITPHET นะครับผมสัญลักษณ์เพชรนะครับผมถัดมาทางนี้นะครับผมจะมีซุ้มล้อนะครับหกนิ้วมีหมุดนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็ล้อแม็กนะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับสองหกห้าหกห้านะครับทับสิบเจ็ด อาร์ นะครับผมแก้มล้อสัญลักษณ์ สองจุดสอง หก speed นะครับผมมีไฟเลี้ยวพร้อมนะครับผมพร้อมด้วยแถมสติ๊กเกอร์นะครับผม Ranger นะครับไล่โคนนะครับตัวนี้จะมีการติดฟิล์มให้ลูกค้านะครับเรียบร้อยนะครับผมฟิล์มลูกค้าสั่งติดฟิล์มตัวนี้ก็จะเป็นหกสิบรอบคันนะครับผมตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ cab เฮาจะเปิดได้เก้าสิบองศาตัวสำหรับตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เฮา XL Plus Sport ตัวนี้จะมีสีสีด้วยกันนะครับผมจะมีสีขาวสีแดงสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีดำนะครับรุ่นใหม่เฮาจะได้กุญแจรีโมทนะครับพับเก็บได้ตัวนี้นะครับผมเชิญเบื้องด้านในนะครับผมถัดมาด้านในรถนะครับผมก็จะมีตัวจอแปดนิ้วให้พร้อมจากโรงงานเลยนะครับผมพวงมาลัยเฮาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับเกียร์เฮาจะเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับถัดมานะครับด้านหลังนะครับจะมีบล็อก cab ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมเชิญด้านหลังรถนะครับผมสำหรับชุดแต่งนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับโดยเฉพาะสติ๊กเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับมีหลากหลายให้เลือกนะครับแล้วเฮาจะมีตัวสติ๊กเกอร์ให้เบิ้งก่อนลูกค้าจะติดตั้งนะครับผมแล้วก็ซุ้มล้อคือกันครับลูกค้าจะเลือกสองนิ้วเรียบหกนิ้วแบบเรียบแบบมีมุดเก้านิ้วก็ได้นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้ด้านชมด้านหลังกันนะครับว่า XL Plus Sport เฮาได้อย่างแน่ครับก็จะมีกันชนท้ายนะครับติดตั้งมาจากโรงงานสัญลักษณ์ Ranger ด้านหลังนะครับสติ๊กเกอร์ตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์สปอร์ตนะครับพร้อมด้วยโลโก้ Ford นะครับสำหรับกระบะ liner เฮาติดของ Ford ให้เข้ารูปสวยงามเลยครับผมคงทนแข็งแรงพร้อมนะครับมีสัญลักษณ์ Ford อยู่กระบะหลังน้ำครับผมตัวกระบะท้ายเฮาจะซุ้มล้อน้อยนะครับสามารถบรรทุกได้หลายนะครับสามารถบรรทุกได้ตันสามเลยครับตัวนี้นะครับแข็งแกร่งนะครับใหญ่ยาวขนได้เยอะครับ ตัวนี้ครับผมสำหรับลังมือนี้ก็จะมาฝากโปรโมชั่นเนี่ยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นอของเฮาก็จะมี ฟรีดาวน์นะครับผมหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือนนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมบ่ว่าจะอาชีพอีหยังนะครับลูกค้าสามารถสอบถามได้ออกรถได้ง่ายครับบ่ต้องใส่คนค้ำประกันนะครับเพียงแค่ติดต่อเซลล์ล่างมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม หก สอง แปด ห้า นะครับสำหรับสามารถติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ฟอร์ดPIJITPHET ได้เลยนะครับผมครับผมสำหรับมื้อนี้เอซี่ลังก็ขอลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่นะครับผม เลือกฟอร์ดเลือกPIJITPHETนะครับสวัสดีครับ